วันนี้เราจะมาเล่นแมป เรือจาโก อีตดเหม็นนะครับ อู้ฉีดไปเล่นกัน อีตดเหม็นอีตดเหม็น เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เกมเชี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันมีข้อความด้วยว่าว่าเราลดเสียงเพิ่มเสียง ช่างมัน มีแบบง่ายกับแบบยาก แล้วก็มีหมดลาวาแล้วเล่นเล่นยังไง แบบ ง่าย เอาอันนี้เอา อันนี้ นี่ วันนี้เราจะเล่นให้ครบนะครับ เราเก็บเหรียญด้วย นี่นี่คือวิทยากร ที่ชักโก้ก็ปีนแม่งเลย เราจะทำเวลาให้เร็วที่สุด เราต้องเก็บเหรียญให้ครบหมดเลยนะ มีสองร้อยสิบหกได้ไงเนี่ย เคยเล่นแล้วแต่ว่าจะมาเล่นรอบที่สอง ตดเหม็น มาตักใดเด้อ Yes, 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 I O. Yes, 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 B D D. โอ้ ตรงนั้นมีตั้งสองพัน ที่จริงมันนับจากไปสองบาท เก็บเก็บ เอาสิโคตรแย่ กิบดี้ เอาเพิ่งเห็นนะเนี่ย มันเหรียญตรงนี้ ไม่ได้เก็บ นี่ก็เป็นของเด็กตรงนี้ก็ด้วย มันมีอยู่บางจุดที่ไม่ได้เก็บเหรียญอะ เพราะตอนนั้นยัง ไม่ได้นึกคิดว่ามันเป็นเหรียญ ไปได้ไง โอเค เดี๋ยวใช่ไหม ที่ ง่ายจะตายง่ายเล่นเกมเด็กนะ ตอนนี้เป็นเหล็ก เฮ้ยบ้าติดบั๊กกำแพงไว้ติดบั๊กกำแพง ติดบั๊กกำแพง ติดบั๊กกำแพง ติดบั๊กกำแพงก็คือการกระโดด ไป แล้วก็อีต้นแมง ควย ต้องทำอะไรกันดู ก็เลยเก็บ ก็เกิดแอนิเมชันเกมนี่แหละก็เหมือนกัน มันเป็นชีส อ้าว อ๋อ มันเป็นปุ่มรีเซ็ต ไป ในไปที่เราแล้วเราต้องทำเวลา มันไม่มีเหรียญอะ ปกติคนอื่นคือแบบ คือตายหลายรอบใช่ไหมในแบบนี้ เนี่ยคือเล่นมาภาวะแล้วตรงนี้ตายตรงนี้ตายเลยก็ได้ บิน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  บิน เออโอ้โหแอนิเมชันจริง มีสามร้อยยี่สิบบาทน่าจะไปซื้อ เพื่อ มีเซ็ต ปิดไหม เราน่าจะสำเร็จ ด้วย โอ้ มีบางอย่างที่ มีบนนั้นด้วยเหรอ ไม่เห็น โง่เกินไปก็เลยลืมมอง เอ้านี่ กระโดดเพื่ออะไรหรือว่าเราสามารถเดินผ่านได้อยู่แล้ว ถามแปลก ปิดวาล์ว กระโดดข้ามได้ด้วย เป็นบันไดนะโบ เอ๊ะว่าเราเตี้ยอยู่เลย มันไม่สามารถโกงคนนี้ได้มันโกงก็คือ คือเย่ อิส the ไม่ว่าจะเป็นที่ต้องเดินก็ได้แต่เผลอเดิน ช่างมันถ้าไม่เดินมันก็ไม่เพิ่ม นั่นอ่ะพูดปุ๊บตายปั๊บ ไอ้เดี๋ยวก่อนนะตอนนั้นแบบนี้เราเรา ด่านนี้เราตายแค่เราไม่ได้ตายเลยนะ โอ้โหชีวิต ปุ๊บ เป็นไง โอ้ยก็ตกใจเสียง เปิดไว้นั่นแหละเปิดไปนั่นแหละปอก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  บิน เอ้า อุ้ย อีอ้วน เราจะเจออีอ้วนสอง ตรงนี้เรียกเดี๋ยว ออฟฟี่พ่อครัว เก็บเก็บดิวะ ขอคู่ คู่นั่ง ไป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 โอ้ชิ นี่ว่า ยังไม่เหลือยังไม่เหลือ เอา เป็นระเบิด แต่ด้วยทำไมเราได้อันนี้มาอีกอันหนึ่งเนี่ย เออ ห่วย เฮ้ยมันเป็นแฮมเบอร์เกอร์นี่นะวิเอ้า ไม่อยากตดแต่ก็ตดไม่ได้ทุกคนทุกคน บ้ากันอุ้ยทางออก ป้ายหายอ้อยังไง ทางออกก็เชียร์แล้ว ตอนนั้นติดบั๊กบิน บินแบบ infinity โอ้หรือกันนั้นเราปล่อยชิวๆไว้ก็ได้นี่นะ อย่านึกว่าตัวเองเป็นชีส บิน อุ้ยเผลอตก บิน ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้เก็บ เออเออเออ คนโง่น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นนึงนะ เก็บ เออให้มันติดบั๊ก เดี๋ยว อืมระเบิดนึกว่าไปไก่ย่าง มีกันลูกตา วิววิวสุขสันต์วันเกิดไอ้ชิบ
เก็บไว้เดี๋ยวได้กินไอติม
สันต์มันพอ ก๊อกก๊อกก๊อก โอ้โห โอ้เย้ จบแล้ว เออขอถามหน่อย แอป ไม่ยังไม่รู้เข้าใจ มันมี แอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียวแฮมเบอร์เกอร์ สับปะรดสับปะรดโอ้อะไรไม่รู้ โอ้ สวย ตอนนั้นได้มีสิบวิแล้วต้องทำลายสถิติเก่า ตายแม่งเลย ขี้เกียจเดิน
ไม่ต้องไปนอนตรงนั้นน่ะเดี๋ยวมันร้อน
บาย เกิดอะไรขึ้นกับเทคนิควิทยาศาสตร์ เกาตูด โอ้โหแมป
นี่เฟิร์ส
จอกเลย
ไปมานั่งนี่มา
ยูสถานีตำรวจระเบิดปุ้ม โดนภูเขาแทน วู้ทำลายสถิติเก่าเรียบร้อยโอ้โหหกสิบห้าวินาที ดูได้ว่าใครกับเรากับใครจะเร็วกว่า เอ๊ะแล้วเราจะดูตรงไหนอะ มันไม่มีอะไรที่แบบใช้เงินเลยอะแล้วจะมีไว้เพื่ออะไรดู ไอ้เงินหน้าโง่ๆพวกเนี้ยอู้ ยังไม่ซื้อพวกนี้เหรอ พิซซ่าบ้าบ้าบ้าโอ้ทางออก อย่าพึ่ง เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว ตอนนั้นเราปืนมายิง เดี๋ยวมือมากดแล้วมันก็เปิด เออ ตอนนั้นเรามาจากตรงนี้ตกลงมาแล้วทำไมถึง เบล มาสติสติสติ โอ้อีหน้าโง่ ไอ้นี่อันดับที่หนึ่งว่าได้สิบสองวิ ถ้าเกิดเราเล่นรอบสองจะเกิดอะไรขึ้นไหม ไม่รู้ กูก็ไม่รู้เหมือนกัน อู้เปิดประดอ อ้าว มันยังดิ๊กดิ๊กดิ๊กอยู่ ทำไม โคกซื้อ super speed super กระโดดไม่เอาแรงน้ำถ่วงเก่า อะไร ยังไม่สามารถเข้าไปในนี้ได้เพราะว่ามันปิด คุมทั้งหมดเลย นี่นี่นี่ ช่วยด้วย